กอนี่ถือว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์ ถือว่าเลิศจ้ะ เลิศมาก เลือกเอา กอนี่คืองามคักแท้ งามสุดยอดเลย อลังการงานสร้างแฮงพี่น้อง กุกกักกุกกักนี่หาหม่องตั้ง สวัสดีจ้า ต่อ EP 2 พุ้นน่ะ สองคนพ่อลูกนั่น เขากำลังเล่นกันสนุกสนาน นี่ต่อจาก EP 1 เด้อจ้ะเด้อ ถึงอาจจะบ่อัปโหลดลงติดต่อกัน แต่ว่าก็ให้ฮู้ไว้ว่าเป็นมื้อเดียวกันพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแพทเฮ็ดเป็นหลายๆ สเต็ป เพราะว่าขับรถมาไกลเหลือเกิน บ่สามารถสิขับกลับมาได้ซุมื้อเนาะพี่น้องจ้า เฮาก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ล่ะจ้ะ มาลุยๆ กันต่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศสองคนพ่อลูก แล้วก็จะให้มาเบิ่ง สิให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่ กอนี่เพิ่นบ่ทันได้งาม เฮาก็อย่าเก็บเนาะ เฮาก็บ่ทันได้เก็บ ก็เบิ่งไปนี่ แต่ว่าผักอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย แพทก็สินั่งงมเงียนำธรรมชาติของแพทอยู่นี่ล่ะ นี่อันต่อจาก EP 1 EP แรกของเฮาแพทก็เก็บได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะ เก็บเอาแต่พอแบบว่าพอดีพองามเนาะ นี่จ้ะ มีดก็วางให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ไม่วางแบบนั้นนะ พ่อแม่พี่น้องเป็นห่วง <laughs> ไปดูกันต่อเลยเนาะพี่น้องจ้ะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องหาต่อจ้ะ เบิ่งไปเนาะ นี่ผักอันนี้ก็กินได้นะจ๊ะนี่ แต่ว่าชื่อหยังบ่ฮู้ <laughs> เอาอีกแล้ว แฟนแพทว่าซื้ออันนี้ให้อย่างดี หนังสือคือบ่เอามา ลืม บอกตรงๆ ว่าลืม นี่ก็เล็กเกินไป บ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ นี่พอเก็บได้อยู่เด้อ สิพาเก็บตัวนี้เนาะ พุ้นน่ะอีกกอหนึ่งพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ งามคัก <laughs> มา มา เดี๋ยวแพทพาพี่น้อง พ่อพี่น้องตั้งกล้องเก็บเลยจ้ะเนาะ มาจ้า มาจ้า อุ้ย เจ้าก็น่าทะนุถนอมคักเนาะนี่ โอ้ย เอานิดๆ หน่อยๆ พอ เอ้ย นี่ นี่ <laughs> กอเราหน่อยคัก โอ้ย เป็นตาเอาอยู่บ่พี่น้อง หน่อยคักโพดเนาะ บ่เอาดอก ให้เราใหญ่ซะ แล้วตนเพิ่น เดี๋ยวเราสิบ่มีแฮงงอกมาปีหน้า แต่ก่อนนี่เอาได้อยู่จ้ะ ลำต้นเพิ่นใหญ่ซะเหลือเกินนี่ กำลังอ่อนๆ เนาะ เอาตัวนี้ แอ โอ้ย ไปถืกใบมัน จ้ะ พ่อพี่น้อง ถืกแล้วก็เอาซะ นี่ เป็นหยังลำเราก็อยู่อยู่ กอใหญ่อยู่ งามค่ะพี่น้องเอ้ย สีม่วงเข้มเนาะจ้ะเนาะ ไป ไปเอากอนั้นกันต่อเลย กอนี่คืองามคักแท้ งามสุดยอดเลย อลังการงานสร้างแฮงพี่น้อง กุกกักกุกกักนี่หาหม่องตั้งกล้องเด้อจ้ะเด้อ หาหม่องตั้งกล้องงามๆ มาชมกันฟินๆ ได้นี่ ฮอยน้ำทะเล ตะกี้น้ำมันขึ้น นี่น้ำมันลงเนาะ ค่อยๆ ตัดเด้ เอาแต่อ่อนๆ เลยนี่ ค่อยๆ ตัดนะจ๊ะ มึงนี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า งามคักงามแน่เนาะ อุ้ย โอ้ย เบิ่งแพกอนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวแพทตัดมาให้เบิ่งเด้อ อ้าย นั่นน่ะ เฮ็ดแล้วหักซ้ำ ขี่ไปขี่มาหักซ้ำ หักแล้วก็ต้องเอา ไม่เป็นไรเอา อันนี้แพทจะบอกรสชาติสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่มักกินผัก อาจจะบ่มักรสชาติเพิ่นเด้อพี่น้อง อุ้ย ตัวนี้ได้มาทั้งขั้ว ได้มาทั้งใบนี่เลย ขอโทษขออภัยหลายๆ ตัดลึกไปหน่อย ไม่เป็นไร ก็ยังเหลืออยู่เนาะ นี่ มันจะมีรสชาติขมนิดๆ เด้อจ้ะเด้อ ขมนิดหน่อย สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่มักกินผักก็อาจจะบ่มัก แต่ว่าแพทน่ะมักกินผัก แพทว่ารสชาติแล้วโอเคเลยแหละ แพทมักแฮง ไปเบิ่งหม่องหั้นอีก หม่องหั้นก็งามจ้ะ ไป ก็สิมีสองหนุ่มให้กำลังใจไปเรื่อยๆ สองหนุ่มเขาก็เล่นกันอยู่นี่แหละ เขาเล่นกันอยู่หั้นล่ะ นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ งามเนาะ นี่ อันนี้แพทบ่เก็บเด้อ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เพิ่นงาม กำลังขึ้น กำลังงอก เก็บแน่บ่เก็บแน่ล่ะก็อ่อนอยู่ พอเก็บได้อยู่ แต่ว่าแพทบ่เก็บ อยากให้เพิ่นขึ้นงามๆ ให้คนอื่นได้มาเห็นมาเบิ่งนำเนาะพี่น้อง เวลาย่างมาทะเลจ้ะ เลือกเก็บเฉพาะที่เพิ่นเก็บ พอเก็บได้เนาะจ้ะเนาะ ไปชมกันต่อเลยจ้า อันนี้กะผักขมบ่ทันใหญ่เด้อจ้ะเด้อ โอ้ พี้ แล้วขึ้นอยู่พี้อีกจ้ะ นี่ เห็นบ่ บ่เก็บเจ้าดอก ให้เจ้าใหญ่ซะ ไม่เอาจ้ะ ไม่เก็บนะจ๊ะ เพื่อคนอื่นเพิ่นมาย่างทะเลเพิ่นสิได้เห็นเนาะ นี่ก็ผักขม ผักขมนี่ก็ยอดบ่ทันได้ใหญ่ ทันได้ยาวคัก บ่ฮะ บ่ทันเก็บดอกจ้ะ บ่ทันเก็บเนาะ อุ้ย พี่อีก กอนี่ข่อยสิมาสิอดใจไหว ข่อยสิเก็บแล้วนี่ กอนี่น่าค้นหา น่าเก็บแฮงพี่น้อง ปาด เบิ่ง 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 โอ้ย สวย สวย เดี๋ยว เดี๋ยว หามุมถ่ายรูปก่อนเด้อ สวยงาม สวยงาม นี่ ปาด อลังการงานสร้างแฮงพี่น้องจ๋า มา เรามาตัดกันเลยเนาะ หามีดก่อน หามีดก่อน มาตัดกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งเด้อ กำลังดอกพี่น้อง กำลังสิแบบว่านี่ เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย แพทรับมีดมาอย่างดีเด้ มีดต้นนั้นอย่าว่าแต่พี่จอย แพทก็เฮ็ดเสียเลยพี่จอยเอ้ย มีดน้อง น้องก็เฮ็ดเสียคือกัน มีดตัวที่ซื้อให้คู่กัน นี่แพทตัดออกไปแล้ว เพิ่นก็ยังมีตอนนอกขึ้นมาจั่งซี้ เพิ่นจะได้ออกดอกเนาะ นี่ ลำต้นกิ่งน้อยๆ เพิ่นก็ยังยังอยู่ สวย <laughs> สวยงามมากจ้ะ หันไปเอาทางพุ่นบัดนี้ ไปเบิ่งกอนั่น ข้างๆ กัน ไปแล้วเก็บได้บ่ เก็บบ่ได้ก็ไม่ต้องเก็บ ดูก่อนนะคะ ก็เล็มได้อยู่ ใบเล็กใบน้อยแล้วนี่ เอาสักหน่อย โอ้ นั่น เฮ้ย เอาจักหน่อย เอาจักหน่อย นี่ งามงาม เอาซ้ำนี่ละจ้ะ นี่ อันนี้อ่อนๆ ไปได้เด็ดมันค่ะ แต่ว่าไม่เด็ดนะจ๊ะ เก็บไว้ เก็บไว้ <laughs> อดใจไว้ก่อนมาดามจ๋า ปีหน้าสิได้มาเก็บอีก ให้เพิ่นแตกเนาะ อีกกอหนึ่งจ้ะ กำลังสวยเลย อย่า พ่อแม่พี่น้อง แพทกำลังเห็นคะน้ากอนี่แม่นบ่จ้ะ งามคัก อลังการงานสร้าง บัดนี้นี่ แนมขึ้นไป ปลาพะยูนเกยตื้นอยู่พุ้น อ้าว แพทว่า <laughs> หาโซเฮียพุ้นนะ มีหันนำพุ้นนะ เพิ่นนอนเฝ้าไว้พุ้นนะ Pas på ikke gå over den นี่ก็ เอ้ย พุ้นนะ แพทว่าระวังนะ อย่าย่างเหยียบเขานะ เออ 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 ว่าซั่น <laughs> ห้ามเหยียบเพิ่นนะ งามบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 แต่ละกอ นี่กอใหญ่ๆ จังซี่นี่ อุ้ย จัด มา มาจัดหนักจัดเต็มกันเลยพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน โอ้ย สละมีดมาดาม สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า ความสุข พุ้นนะ อุ้ย พี่น้องจ๋า ดูสิคะ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ เห็นนำมาดามบ่ มาเด้อ สิพาตัดแล้วเด้อ สิพาตัดแล้ว จะพาตัดแล้ว ใจสิขาดนำแพทฮู้อยู่พี่น้อง ตอนแพทตัด แพทเองก็ใจสิขาด <laughs> แพทย้านไปถืกอันอื่นเพิ่นน่ะแหม ย้านไปถืกหม่องที่เฮาบ่ต้องการ มีดก็คมๆ ซะละ อุ้ย จะแม่นเจ้างาม นี่ รับรองว่าไม่โดนเจ้า ความจริงนี่อ่อนคักๆ นี่เด็ดแป๊บแป๊บแป๊บเอาเลยเนี่ย แต่ไม่เด็ดนะจ๊ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเสียดายนำ <laughs> พ่อแม่พี่น้องคันแข้วนำ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะจ๊ะ นี่พี่น้อง เป็นไงคะ สวยงามจริงๆ เลยตามท้องเรื่องเนาะ อันนี้ ถืกแล้วเหรอไป ถืกบ่ ถืก ถืก เอามีดไปหงวยแล้วแหละ แพทจะเอาเลย เดี๋ยวเพิ่นจะเหี่ยวเนาะ นี่อีก คอยแบบสุดๆ เลยนะ คอยระวัง <laughs> เห็นบ่จ๊ะ ตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ราดหน้าเนาะ คะน้าทะเล เฮ้ย ใส่เบิ่งนี่ ลำนี่เด้อ และอีกสองยอดที่สามารถเก็บได้เนาะ นั่นยอดหนึ่ง นี่ยอดหนึ่ง แพทจะค่อยๆ เอามีด หินเพิ่นออกมาให้เบิ่ง แน่นคัก แน่นคัก นี่จ้าพี่น้อง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อุ้ย กอนี่อลังการคักเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าลุ้นนำมาดามเด้อจ้าเด้อ นี่กอนี่นี่ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูลุ้นๆ เด้อจ้าเด้อ กอใหญ่คักพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ พุ้นนะ เห็นบ่ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ สิได้ไปนำหามีดเล่มนั้นทางใดบุ ลืมคือกันล่ะกับพี่จอย พี่จอยก็ลืม แพทก็จะไปลืมไว้ป่าใดเด้อบัดนี้ สวยเนาะจ้ะเนาะ Hello, mister. What are you doing? <laughs> สันนิการบาทว่าซั่น <laughs> บ่ นิโคลาย อ้าว ลูกชายน้อยข่อยไปไสล่ะ ต้นนี้เพิ่นกำลังน้อยๆ หนึ่งพุ้นน่ะ ข้างในนี่อีกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นั่น ข้างในนั่นอีก เห็นบ่ นั่นน่ะ ต้นน้อยๆ แล้วนั่น เนาะ มันบากดช่วยอะ เฮ้ย ต้นนี้คืองามแท้คะ แพทอยากเจอแบบนั้น มันมีอีกแบบหนึ่งที่ว่าขุดดินทรายเอานะแม่พี่น้อง แบบนั้นคือสิฟินคักเนาะ มันบ่มีดอก เคยเห็นแต่เขาเจ้าเก็บ เก็บซ้ำนี่ข้อยก็ฟินแล้วล่ะ Jeg prøver at tage ikke så meget. Det er kun den her sådan. Det er okay, ja. Sådan. Tager kun de unge, ja. ต้นนี้สิตัดเอาแต่ใบอ่อนๆ เพิ่นเด้อ แพทบอกแฟนว่าฉันเก็บแบบอนุรักษ์แฮง ฉันบ่เอาหลาย ฉันเอาซ้ำต้นละนิดต้นละหน่อย ใบอ่อนเพิ่น ต้นนี้บ่เอาดอกจ้ะ ไว้เนาะ ให้เพิ่นแตกใบไป พุ้นนะ ซีดหำวะ โอเค ไปแล้ว ไปหาลูกแล้ว ย่างดีๆ เด้ออ้าย ตกเด้อเจ้า เอ้า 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 แล้วไปหาลูกแล้วแหละพี่น้อง เอาก็มาเก็บคะน้ากันต่อเลย เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า กว่าเพิ่นสิใช้เวลาเจริญเติบโตเนาะจ้ะเนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ธรรมชาติที่ขึ้นมาให้ลูกให้หลานได้มีเก็บกิน แต่ก็เห็นคุณค่าอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่บ่เก็บแล้วจ้ะ แต่ต้นนี้นี่อดใจบ่ไหว จั่งใดก็ต้องเก็บ มาเก็บกันเลยจ้ะ เอาแต่ส่วนนี้ ต้นนี้ก็ยังแตก สามารถแตกขึ้นได้ เห็นบ่ แตกกิ่งก้านสาขา เอาแค่นี้แหละจ้ะ ขอนิดนึงนะจ๊ะ แบ่งกัน แบ่งปันกันกิน <laughs> ยามใดก็กล้องล้มยามนั้นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ย <laughs> ตาอยากหัว ทะเลก็งาม ผักก็งาม นี่อีกเห็นบ่พี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่งเด้อ ต้องสังเกตดีๆ เวลาย่าง ย่านเหยียบเพิ่นอยู่ อยากเห็นตัวที่มันมุดขึ้นมาจากดินที่เพิ่นพากันขุดเอาน่ะแหม คือสิงามคักเนาะพี่น้องจ๋า สิฟินคัก อ้าว เก็บผักขมทะเลพุ้นน่ะ ผักขมหนึ่งกอ สองกอ สามกอ กอถัดไปน่ะเป็นคะน้าจ้ะ มาฟินๆ กันต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ผักขมอลังการงานสร้างแฮงกอนี่ โอ้ย อันนี้บัง ต้นอันนี้บัง บ่เห็น ขออนุญาตขยับมาทางนี้หน่อยนึงเธอ มันบังกล้องพ่อแม่พี่น้อง เออ จังซี่เนี่ย มา มา บัดนี้พี่น้อง มาตัดกันฟินๆ เห็นนำแพทบ่ล่ะ เห็นบ่ สิพาตัดแบบนี้ นี่ โอ้ย นั่น ว้าย อย่าฟ้าวมาแม่ล่ะ กุหลาบหนามพี่น้องจ๋า อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บหมากเพิ่น เก็บดอกเพิ่น ว่าสิเฮ็ดยามใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ปีนี้สิพาพี่จอยเก็บอยู่ดอก แฟนแพทว่าเอาไปเฮ็ดซุปได้อยู่ว่าซั่น เพิ่นฟินนำธรรมชาติ นั่งแบบนั่งคือคนมีคนมาปูสาดให้เลยพี่น้องจ๋า กะต่าน้อยร้อยล้าน กะต่าน้อยคู่ใจ ไปไหนไปกันกับมาดาม ขออนุญาตจัดระเบียบก่อนเด้อพี่น้อง เต็ม กะต่าน้อย ใหญ่ก็มีอยู่ บ่เอามา จัดเป็นระเบียบเพราะเฮาสิได้เก็บหลายอยู่ มาแล้วต้องจัดเต็ม เก็บเกี่ยว ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง แบ่งปันกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จัดก่อน จัดสวยๆ ก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นอยู่เป็นสัดเป็นส่วน คะน้าก็อยู่ส่วนคะน้า ผักขมก็อยู่ส่วนผักขม นี่ ได้แล้ว ผักขมอยู่แกนี่ จะลงแกนี่เด้อ ผักขมจ้ะ เห็นบ่ ตัดออกมาแล้ว เด็ดใบที่มันแก่ๆ เฮาก็เด็ดออก มันจะได้บ่เปลืองพื้นที่จ้ะ เห็นไหมคะ สุดยอดความงาม สวยเลือกได้เด้อจ้ะ สวยเลือกได้ ลมคือสิบ่แฮงดอกเนาะพี่น้องเนาะ คลื่นทะเลซื่อๆ จ้ะ คลื่นทะเล ผักขมทะเลนี่รสชาติเพิ่นก็ขมคือกันเด้อจ้ะเด้อ ขมนิดๆ แต่ว่าบ่ได้ขมจนเฟื่อนเด้อจ้ะเด้อ ขม มีรสชาติขม ใส่แทนใบยอได้เลย สิเฮ็ดห่อหมกห่อหมึกนี่ใส่ได้เลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่สิเฮ็ดอ่อมก็ได้ แต่ว่าสำหรับแพทว่าผัด ผัดลาวสิออกเฟื่อนๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ ผัดสิบ่คักปานใดจ้ะ เห็นบ่ งามบ่ ลำต้นเพิ่น ไปหาเก็บกินเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ อยู่ใกล้ทะเล <laughs> บ่ต้องซื้อผักจ้ะ ผักฟรีจากธรรมชาติเพิ่นให้มา แต่ว่าก็เฮาต้องฮู้จักรักษาเนาะ เก็บแบบทะนุถนอม อย่าเก็บแบบทำลาย ให้เพิ่นคงความเป็นธรรมชาติอยู่ ให้มันดีที่สุด แบบว่าได้แบบเป็นธรรมชาติน่ะ เฮาก็สิได้มาเก็บกันดูๆ เนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ใบแก่มันเฮาก็ลีออกไป เอาแต่สวยๆ สวยเลือกได้ กอนี่ถือว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์ ถือว่าเลิศจ้ะ เลิศมาก เลือกเอาแต่ยอดเพิ่นที่แบบว่ามันพอใช้ได้เนาะ จ้ะ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง ว้าย อุ้ย ม่วนคักพี่น้องจ๋า หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิมีความสุขนำแพทเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งติล่ะ เฮ้ย เฮ้ย คันแข้ว ว่าได้เพิ่น คันแข้ว <laughs> มา มา ไปต่อ ไปต่อ หาหม่องวางมีดดีๆ สิบ่เสียบมีดเด็ดขาดเลย มันอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ไป ลุยกันต่อเลยจ้า ม่วนๆ นำมาดามเนาะ นี่คันลาวอยู่ลักษณะนี้ เฮาสามารถเด็ดได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ สามารถเด็ดได้จ้ะพี่น้อง คันเพิ่นอยู่ขึ้นมาจั่งซี้เนาะ มันค่ะบ่แน่นจนเกินน่ะแหม นี่ เด็ดได้จ้ะ ลงกะต่าไป ก่อน ผักติ๋วฝรั่ง จะได้จะมาขึ้นอยู่ทะเล ลงท้ายด้วยฝรั่ง เพราะว่าของอยู่เมืองฝรั่งก็เลยเอิ้นข้างเคียงฝรั่ง ฝรั่งไปเลยเด้อพี่น้อง อิหยังกับฝรั่ง ฝรั่ง งงเลย ลางเทื่อก็เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ตลกบ่พี่น้องจ๋า โอเค เอาส่ำนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่างามอัวรัวดีเนาะพี่น้องเนาะ งามคัก เอาอีกจักหน่อย คะน้าทะเล ป๊าด กอนี่คืออลังการงานสร้าง เห็นกอนี่บ่ส่ำใด แต่ว่ากอนี่เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ นี่ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเก็บหน่อยจ้ะ มาเก็บกันเลยจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง สุดยอดบ่คะ นี่ได้ดอกพร้อม แต่นั่นก็ยังเหลือนะจ๊ะนี่ ยังเหลือจ้ะ ไม่เอาหมดนะจ๊ะ เอานิดๆหน่อยๆพอ ก็นิดๆหน่อยๆพอจ้ะ นี่จ้ะ เขาเจ้าพากันมาย่างเที่ยว เอานิดๆหน่อยๆ ไอ้ จ้ะ ไอ้ ไอ้ กูชั่วทีแยะ เขาเจ้าว่าแพทเก็บอัน strandkål เพิ่นว่า เพิ่นซ้ำแล้ว strandkål เพิ่นว่า แล้วก็เลยเซไฮ เพิ่นไห้ทั้งไห้ใส่แม่ที่แรก ทั้งพ่อเพิ่น ลูกเพิ่นไห้นั่นว่า <laughs> ครอบครัวคือกันกับแฮร์รี่พอตเตอร์นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็นแต่หลังไวๆ ไปแล้ว ไปแล้ว บ่ทันซ้ำ คันลงมากะสิบอกท่ากะสิบอกว่าฉันเก็บแนวใดแนวใดเนาะ แต่เพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอกว่าเฮาเก็บแบบอนุรักษ์เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็งามค่ะพี่น้องจ้ะ สวยงามมาก บ่เอาเด้อจ้ะ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน สวยเลือกได้ เบิ่นแด้เบิ่น มาดาม ทีแรกที่เก็บอาจสิเก็บอันกระโชกโฮกฮาก เพราะว่าบ่ทันได้ฮู้คุณค่าของเพิ่นพี่น้อง คนเฮาบ่มีผู้ใดรู้มาแต่เกิด บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิด เรียนรู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาฮักที่สิเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่าง คำติชมของพ่อแม่พี่น้อง น้อมรับ ขออนุญาตเว้าคำติชมของอันแฟนคลับในคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อ ที่ติชมแพทกับอันพี่จอย ติชมมาได้เลยจ้ะ แพทกับพี่จอยสามารถแบบว่าปรับปรุงได้เลยจ้ะเนาะ คันผู้เฮาเฮ็ดบ่ ถ้าแพทกับพี่จอยเฮ็ดบ่ถูก หรือว่าเก็บจนเกินไป หรือเฮ็ดแนวใด ก็สามารถติชมได้จ้ะ คันอันใดมันแม่น พวกแพทก็สิอันแบบว่าอธิบายให้ฟังค่ะ อันใดมันที่เฮ็ดเกินไป เฮาก็สามารถปรับปรุงเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สามารถบอกได้เลย คือครอบครัวเดียวกันนี่แหละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ติเตือนกันเนาะ นี่ อันนี้ก็ไม่เก็บนะจ๊ะ นี่ เผื่อเราได้มาคราวหน้าเรามาเก็บให้เขาโตกว่านี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามงาม ตอนนี้นี่ 16 องศาเด้อพี่น้องจ๋า แบบชิวๆแฮงสบายสบายเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ แบบว่าฟินแฮงว่านั่นเถาะ ฟินมาก อยากบอกให้รู้ มาดามก็มาเดินสวยอยู่ริมทะเล เดินดูกันต่อว่าเราจะเจอไหมเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เริ่มห่างมาแล้ว บ่ค่อยพ้อแล้ว เพิ่นก็สิขึ้นเป็นจุดของเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มันบ่ได้ขึ้นคือผักเสี้ยนเด้อพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเป็นพืชให้เฮาเห็นเด้อ เฮาต้องย่างหาเพิ่นหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ เป็นจั่งใดคะ สุดยอดบ่คะ ฟินเนาะพี่น้องเนาะ ฟินๆนำมาดาม นี่ย่างมาโดนเติบเพิ่งมาพ้อพี่น้องจ๋า เอาก้อนหินออกจากเพิ่นได้บ่ เพิ่นจะได้ใหญ่เนาะ นี่จ้ะ กำลัง นี่สงสัยเป็นเม็ดที่เพิ่นหล่นมาเนาะ หล่นจากไอ้ต้นใหญ่ โอ้ย นี่ นี่ นี่พี่น้องจ๋า นี่ มาเจอแจ็คพอตอีกแล้ว เห็นบ่จ้ะ นี่ ต้นบักใหญ่หนึ่ง นี่อีก แพทบ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้การเจริญเติบโตจักเดือนกว่าเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะพี่น้อง แบบว่ากว่าสิใหญ่ให้ได้เห็นดอกเห็นอันนี้นั่นแหม เฮาก็บ่รู้คือกัน เป็นตาเก็บบ่พี่น้อง เอาต้นนี้จักหน่อยเนาะ นี่ เอาแต่ใบนี่แหละจ้ะ นี่ จักหน่อย บ่เอาหลายดอก ไป เอาส่ำนี่ล่ะจ้ะ พี่น้องจ๋า งามเนาะ เอานิดเดียวพอ ขอแหน่เด้อจ้ะเด้อ นี่ ไป คลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋า จากไปด้วยบรรยากาศอันสวยงามอีกแล้ว เดี๋ยวแพทสิย่างเบิ่งอีกจักหน่อย ถ้ามีแพทก็จะ เฮาก็สิได้ต่อ เฮาก็สิได้เก็บต่อ ถ้ามันมีเด้อ แต่ว่าคลิปนี้แพทก็สิจบไว้ส่ำนี้ ขออนุญาตย่างเบิ่งต่อก่อน ให้ฟินกับธรรมชาติอีกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ่ต้องห่วง แพทสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บจนได้ล่ะ เพิ่นเด้อ เพิ่นโดนๆเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า <laughs> ฟินแฮงพ่อแม่พี่น้อง สังเกตได้จากหน้าตาแพท มีความสุขหลายพ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่กับธรรมชาตินี่แบบ มันสุขแบบ ว้าย สุขอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แพทก็ขออนุญาตแบ่งปันความสุข แบ่งปัน แบบว่าสิ่งดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งไว้เลย สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะ จะได้มีลุ้นกันต่อนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า